เรื่องของน้องหมาหลายคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะที่มีข่าวที่บอกว่ามีพระลูกวัดนะคะใช้ไม้หน้าสามแล้วก็ไปตีหมาร้องไห้ครวญครางเองเองเองทุกๆคืนแบบนี้นะคะปรากฏว่าพระเนี่ยในวัดเนี่ยออกมาบอกแล้วเข้าใจผิดแล้วโยมเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะเดี๋ยวย้อนไปดูคลิปกันอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะคะ
โอ้ ค่ะ ครับ เหรอ
ถ้าไม่อยู่จะแจ้งตำรวจแล้วนะ ตีหมาใหญ่เลยอ่ะ ตีหลายคืนแล้วอ่ะได้ยินเสียงเกือบทุกคืนเลยนึกว่าคนที่ไหนอะพระตีเนี่ย พระเหรอคะ เนี่ยเนี่ย อ้าว นึกว่าคนตี แมวแมวแมวตกใจ ดูดิ หมาตีโดนหมาตีตีทุกเกือบทุกคืนนึกว่าคน เดี๋ยวจะแจ้งความแน่
นี่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปไปตะโกนข้ามคลองไปด้วยนะคะบอกเดี๋ยวแจ้งความแน่นะคะคือเราได้ยินแบบนี้เราก็ตกใจอะนะเสียงหมามันร้องอะนะจากกรณีชาวบ้านถ่ายคลิปตำหนิพระลูกวัดสามรูปที่ไปไล่ตีหมาที่นอนตามแพขายของนาน สองสาม เดือนแล้วค่ะได้ยินเสียงหมาร้องเจ็บปวดเกือบทุกคืนเลยแล้วตีแต่ละครั้งเนี่ยนานเป็นชั่วโมงตำหนิพระที่ไร้ความเมตตาเมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปเลยที่วัดไซน้อยที่จังหวัดนนทบุรีนี่ค่ะก็ไปพบแก๊งหมาจรจัดนะคะที่อยู่ในวัด
โอ้ มาต้อนรับแบบนี้เลยนะ
เออแยกเขี้ยวโชว์เลยนะคะ
เออ
ก็ท่าทีก็ไม่ค่อยจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ถ้าตามที่เห็นในนี้นะเจ้าหลงเจ้าหลงนะซึ่งพระครูไพบูลย์อาทรกิจเจ้าอาวาสวัดไซน้อยค่ะและเจ้าคณะตำบลไซน้อยท่านยืนยันแบบนี้ค่ะบอกว่า
จริงๆพระท่านก็ขึ้นไปแทนกับพระท่านที่ไปอยู่ปริวาส
ใจเย็นก่อนนะทุกท่านนะ พระไม่ได้ทารุณกรรมสัตว์ไม่ได้รุมตีหมาด้วยไม้หน้าสามตามที่เป็นข่าวเลยนะ
พอตอนเช้าก็จะวันอาทิตย์ตอนเช้าก็จะมีตักบาตรกลางน้ำของพระท่าน
ย้ำว่าขณะพระไปเคลียร์ผักตบชวา
ก็ ไม่มีอะไร
ถูกหมาจรจัดเนี่ยจะวิ่งเข้ามากัดก็เลยได้ใช้ไม้ไผ่ตีขู่เท่านั้นเอง
แล้วหมาท่านก็ เป็นหมาที่ เขาปล่อยมาที่วัด นะแล้วก็
ส่วนในวัดมีหมาอยู่หลายตัวส่วนใหญ่ก็เป็นหมาจรจัดนั่นแหละก็มีคนนำมาทิ้งเอาไว้
อาจจะหลุดบ้างพอดีญาติโยมมาทำบุญอาจจะถูกกัดบ้างอะไรบ้างก็ต้องระมัดระวังกัน
นิสัยมันก็จะดุร้ายสักหน่อยญาติโยมมาทำบุญใส่บาตรต้องคอยระวังเดี๋ยวทางวัดเนี่ยกำลังประสานปศุสัตว์ให้เข้ามาแก้ไขปัญหาแต่ว่าก็ดันมาเกิดเรื่องซะก่อนนะคะ
นะอย่างนั้น
ส่วนพระอีกรูปหนึ่งพระสุแมนช่วยเกิดพระลูกวัดที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะบอกว่าขณะกำลังจะเขี่ยผักตบชวาเจอหมากระโจนใส่ก็เลยใช้ไม้อะตีขู่ไล่ไปก็ไปโดนโต๊ะโดนเก้าอี้บ้างโดนหมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ว่าจะกะให้ตีถึงตายค่ะ
หมามันกระโจนครับฟาดก็โดนโต๊ะโดนอะไรเพราะว่ามันเป็นร้านขายของครับ
อ๋อครับ ไม่โดนหมาเลยเหรอ
อ่า
หรือว่า บางจังหวะก็มีบ้าง
อาจจะมีบ้างครับ
ครับ
ครับ
หมาลงไปชักไปดิ้นเนี่ยตอนนั้น
ไม่ครับเพราะผมยืนดูอยู่ข้างนอกแล้วพอหมามันกระโดดมาข้างนอกผมก็ถอยออกมาครับเพราะผมก็กลัวหมากัดเหมือนกัน
งานนี้คุณผู้ชมคะมาฟังอีกท่านหนึ่งนายเกียรติคุณต้นยางหรือว่าทนายโป้งเป็นสสพรรคประชาชนเขตเจ็ดนนทบุรีก็บอกว่าเชื่อว่าชาวบ้านเนี่ยน่าจะเข้าใจผิดเดี๋ยวหลังจากนี้จะช่วยประสานปศุสัตว์อำเภอไทรน้อยนะมาขึ้นทะเบียนทั้งหมาและแมวเดี๋ยวฉีดวัคซีนให้แต่ละตัวด้วยป้องกันพิษสุนัขบ้ากันก่อนรวมถึงจะแก้ไขปัญหาที่คนนำหมามาทิ้งวัดนำแมวมาทิ้งวัดกันต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะมันก็เป็นปัญหาเหมือนเป็นวงจรอะเนาะ
ครับ
อืม
คนเอาหมามาทิ้งหมามันก็ดุเพราะว่ามันก็แบบเจ้าของมาทิ้งอะ
ค่ะ
อ่าบางทีอาจกินอะไรอาจจะไม่เพียงพอไม่อิ่มท้องมันก็เลยดุอ่าแต่คราวนี้ก็ยังไม่กระจ่างนะเรื่องที่ชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงหมาร้องแบบนี้ทุกคืน
อืม
สองถึงสาม เดือนแล้วอ่ะ
เออนั่นแหละมันก็เป็นประเด็นตรงนั้นล่ะ
อ่า โอ้
นะ
ต้องไปตรวจสอบแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องต้องฟังความไว้ทุกๆด้านนะครับแล้วก็บางอย่างเนี่ยในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปส่งคลิปกันเยอะๆเราจะไปด่วนตัดสินใจนะตามที่เห็นในคลิปเพียงไม่กี่วินาทีก็ไม่ได้เนาะ
ค่ะ ในคลิปเดียวก็ไม่
ค่ะ
โอ้ก็ไม่ได้เนี่ยนะครับอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมทาง
ได้
Facebook Live ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาเหมือนกันแล้วเวลาหมากัดแบบนี้ใครรับผิดชอบนะ
ค่ะ
อืม
อืม
หรือแม้แต่คนไปตีหมาเอาผิดอีกพรบทารุณกรรมสัตว์
อืม
ก็ต้องหาทางแก้ปัญหานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ